إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الله فليتوكل المؤمنون وقال الله تعالى أيضا إن الله يحب المتوكلين บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายครับ อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอสั่งเสียตัวของพี่น้องทุกท่าน ตลอดจนตัวของผมเอง ว่าให้มีความตักวาความยำเกรง ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆรากศัพท์เดิมของคำว่าตักวานั้นมาจากคำว่าการป้องกัน ตักวาที่หมายถึงการป้องกันหรือความยำเกรงนี่แหละ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง อยู่ในสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติ เป็นการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ ปลอดภัยจากการล่อลวงต่างๆจากชัยฏอนหรือว่าจากหมู่มวลมนุษย์เองด้วยกัน ให้เรานั้น อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ในอาคิเราะห์ในดุนยาและก็ตลอดไปจนถึงอาคิเราะห์ บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายครับ บางทีเราก็คิดว่าชีวิตของเรานั้น เราเองเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งที่เราเป็นคนสร้าง ทุกสิ่งที่เราเป็นคนขวนขวายทุกสิ่งที่เราเป็นคนหามา ทุกสิ่งที่เป็นทางที่เรานั้น ได้เลือกที่จะทำของเราเองบางทีเราก็นึกคิดว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากการเลือกจากการตัดสินใจของตัวเราเองทั้งนั้น มีบางคนก็คิดแบบนี้ และกับคนอีกประเภทหนึ่ง เขาก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมอบทรงเลือกให้แก่เขา เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติสิ่งใดเลย เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเลือกสิ่งใด ให้กับตัวของเขา เพราะทุกสิ่งล้วนแล้วเขาคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นผู้กำหนดให้แก่เขา ผมไม่ได้ฟันธงว่า ฝั่งไหนที่คิดว่าผิด เพราะบุคคลทั้งสองประเภทนี้ บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงในเรื่องของ ตะวักกันหรือที่เรียกในภาษาไทยว่าการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายของการมอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือว่าการตะวักกันอะลัลลอฮ์เนี่ยแท้จริง การตะวักกันเนี่ยถือว่าเป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเชื่อมั่นในการมอบหมายต่อพระองค์ แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่เป็นผลประโยชน์แก่เราทั้งหลาย ที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหลายให้แก่บ่าวของพระองค์ แต่ถ้าว่ามันอยู่ที่ตัวเรานั้นเนี่ย ว่าเราจะเลือกในสิ่งใด สุดท้ายผลที่จะออกมานั้นมันก็ย่อมมีความแตกต่างกันตามสาเหตุตามสถานการณ์แล้วก็ตามวาระต่างๆฉะนั้นแล้วเนี่ยการตะวักกันเนี่ยมันถือว่าเป็น อีหม่านที่อยู่ในระดับขั้นที่สูงที่สุด อยู่ในระดับขั้นสูงๆเลย ทำไมถึงได้บอกว่าการตะวักกันนั้น ถึงอยู่ในระดับอีหม่านที่มันอยู่ในขั้นที่สูง ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆ พี่น้อง มีเพื่อนหรือว่ามี คนคนหนึ่ง ที่พี่น้องไม่ได้เคยรู้จักเขาเลย ไม่ได้เคยพบเจอเขา ไม่เคยเห็นหน้าเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ไหนไม่รู้ว่าเขามายังไง แต่พี่น้องก็เลือกที่จะไว้ใจเขา ฝากฝังให้เขา หรือว่ามอบหมายแก่เขาว่าเขาเนี่ยจะนำพามาซึ่ง สิ่งที่เราเชื่อมั่นได้ว่า ความปลอดภัยเขาจะมอบให้แก่เราได้ หรือผลประโยชน์ต่างๆเขาจะเป็นผู้ที่สามารถนำมามอบให้แก่เราได้ ถามว่าถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันความรู้สึกแบบนี้ เราจะยอมมอบหมายให้แก่คนนั้นไหมทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักเขาเลยไม่ได้เคยเห็นเขาเลย ฉะนั้นแล้วเช่นเดียวกันกับการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระองค์ก็ตามแต่พระองค์นั้นทรงมองเห็นพวกเรา ฉะนั้นมันจึงเป็นการมอบหมาย มันจึงเป็นการ เลือกที่จะ ฝากไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เลือกที่จะมอบหมายให้แก่พระองค์ให้พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่เรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงอยู่ในอีหม่านที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับขั้นสูง นะครับ จากนั้นแล้วอะไรมันคือวิธีการมอบหมายหรือว่าการตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ที่ถูกต้อง เรามาดูกัน ประการที่หนึ่ง เราจะต้องหนักแน่นในการให้เอกภาพหรือว่าการให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ปราศจากการทำชีริกทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าเรานั้นยังไม่ได้มอบหมายให้แก่อัลลอฮ์เพียงองค์เดียว เรายังมอบหมายหรือว่าเรายังเชื่อมั่นในสิ่งอื่น ที่เรียกได้ว่าเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้นเนี่ย แน่นอนว่าการตะวักกัลนั้นมันจะยังไม่เกิดผลใด เพราะว่าวันนี้เรายังเชื่อเรายังเลือกที่จะยึดมั่นในสิ่งอื่นเทียบเคียงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายังยึดมั่นในสิ่งอื่นที่เราคิดว่ามันจะให้คุณแล้วก็ให้โทษแก่เราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะไม่ถือว่าเป็นการตะวักกัลที่ถูกวิธีหรือว่ามอบหมายต่ออัลลอฮ์ที่ถูกวิธี ฉะนั้นเรื่องชีริกเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งเป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมอบหมายให้ดีก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้นจะต้องไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวข้อง นั่นเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วที่ ผมคิดว่าพี่น้องทุกท่านก็คงทราบคงรู้กันดี ประการถัดมาประการที่สอง การศรัทธาว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรง มีความเดชานุภาพในทุกๆด้าน และพระองค์นั้นก็จะทำให้เกิดในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ทุกอย่าง เราจะต้องเชื่อมั่นเราจะต้องยึดมั่นด้วยกับความสัตย์จริง กับหัวใจของเราว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรง เป็นผู้มี ความเดชานุภาพทุกอย่าง เป็นผู้ทรงมีอำนาจ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ในทุกเรื่อง ถ้าเกิดว่าเรายังมีความเคลือบแคลงใจเรายังมีความสงสัย ในอัสมาวัสซิฟาตในคุณลักษณะหรือว่าพระนามของอัลลอฮ์แล้วนั้นเนี่ย มันก็จะยังไม่ทำให้การมอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ได้ ประการที่สามจะต้องคำนึงถึงสาเหตุและก็มูลเหตุในการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลา โดยปราศจากการนำมาด้วยวาทกรรม ที่ว่าทุกสิ่งนั้นเป็น กำหนดของอัลลอฮ์ แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งนั้นก่อน สิ่งนั้นก่อนซึ่งเป็นสาเหตุที่จะนำพาไปสู่การมอบหมายที่ผิด พี่น้องหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน ในบางเรื่องนะครับ ว่าทุกสิ่งเนี่ยอัลลอฮ์เป็นคนเลือกให้ อัลลอฮ์ให้มันเป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์ให้เป็นอย่างนี้ อัลลอฮ์ให้เกิด คำว่าอัลลอฮ์ให้เกิดเนี่ยพระองค์นั้นได้มอบ ทางเลือกได้มอบสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการตะวักกันไว้ให้ แต่บางทีตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะปฏิบัติ ไม่ได้เลือกที่จะกระทำ ผมถามว่าถ้าอัลลอฮ์ตะอาลา ได้มอบบททดสอบหรือว่าสิ่งที่ ไม่ดีมาให้แก่เราเนี่ย ทั้งๆที่เรานั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะกระทำตรงนั้นเนี่ย พี่น้องจะโทษใคร อย่าพูดว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดอย่าพูดว่ามันเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกให้ในบางเรื่องที่มันมีแนวทางที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบไว้ให้ วางไว้ให้แก่เราแล้วว่าตรงนี้มันดีกว่านะแต่เราไม่เลือกที่จะปฏิบัตินั่นไม่เรียกว่าการตะวักกันที่ถูกต้อง มีหะดีษรายงานจากท่านอัมรบินอุมัยยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า กอละรอจุลุนลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่งเนี่ยได้มากล่าวแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อุรซิลุนากอตีวะอะตะวักกัล มีชายคนหนึ่งมากล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันเนี่ย ได้ทำการปล่อยอูฐของฉัน แบบนี้เนี่ยถือได้ว่าฉันเนี่ยตะวักกันหรือว่ามอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า หมายความว่าคำคำว่าอุรซิลูนากอตีเนี่ย ชายคนนี้เนี่ยเขามาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันเนี่ยได้ปล่อยอูฐของฉัน หมายความว่าปล่อยให้มันเดินไปให้มันหากินของมันเอง ไม่ได้สนใจอะไร ปล่อยให้มันหากินตามสัญชาตญาณของมันเอง แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการมอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือไม่ ก็แหละท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะกิลฮาวะตะวักกัล ท่านจงผูกมันจงล่ามมัน วะตะวักกัลและจากนั้นท่านก็จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ หะดีษนี้เป็น ซอฮีฮ์อิบนุฮิบบานเลขที่เจ็ดสามหนึ่ง เป็นคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมื่อมีชายคนหนึ่งมาถาม ในเรื่องของการตะวักกัลในเรื่องของการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ท้ายที่สุดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ก็ได้บอกเขาไปว่าจง ผูกมันก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยมอบหมายนั่นหมายความว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะบอกจะชี้แจงให้เราได้เห็นภาพชัดเจนนั่นก็คือว่าการตะวักกัลหรือว่าการมอบหมายต่ออัลเลาะห์นั้นจะต้องทำซะก่อน ไม่ใช่ว่าเราคิดไปเองไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เราก็บอกว่าเราตะวักกัลต่ออัลเลาะห์ มันจะเกิดผลได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรามีการสอบ เราไม่อ่านหนังสือ แล้วเราไปสอบเลยเราบอกว่าเราตะวักกัลต่ออัลเลาะห์ นี่แหละเดี๋ยวเราก็ผ่าน ผมถามว่าทำไมอ่านหนังสือแล้วจะสอบผ่านยังไง ในขณะเดียวกัน เรามีจักรยานคันหนึ่ง เราจอดไว้หน้าบ้าน เราไม่ได้เอามันเข้าบ้าน สุดท้ายมันหาย แล้วเราก็บอกว่าเราตะวักกันต่ออัลลอฮ์ ท้ายที่สุดสิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการตะวักกันที่ถูกวิธีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่เลือกที่จะทำไม่เลือกที่จะป้องกันมันก่อน ท้ายที่สุดแบบนี้ไม่เรียกว่าการตะวักกันหรือมอบหมายต่ออัลลอฮ์ที่ถูกวิธี ประการถัดมาประการที่สี่เราจะต้องคาดหวังต่อสิ่งที่ได้มอบหมายสิ่งที่ได้เลือกหน้าที่อัลลอฮ์ตะอาลาว่าพระองค์จะทรงตอบแทนในสิ่งที่ดีให้แก่เรา ประการสุดท้ายนั้นหมายความว่าในขณะที่เรานั้นได้เลือกที่จะปฏิบัติแล้ว ได้เลือกในหนทางของเราแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็จะต้องหวัง หวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าในสิ่งที่เรานั้น ได้เลือกสรร ได้เลือกเฟ้นได้เลือกที่จะปฏิบัติไปนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงมอบหนทางที่ดีให้แก่เรามอบสิ่งที่เป็น ผลประโยชน์ต่างๆให้แก่เรา สุดท้ายก็คือเรา ก็คงต้องหวัง จากอัลลอฮฺตะอาลา ในสิ่งที่เรานั้นได้กระทำไป นั่นหมายความว่าการตะวักกัลของเรานั้นถูกวิธีแล้วเพราะเราเลือกที่จะปฏิบัติแล้ว เราเลือกที่จะกระทำในทางของเราแล้ว ท้ายที่สุดสิ่งที่มันจะประสบความสำเร็จ ได้หรือไม่ได้นั้นมันอยู่ที่บิอิซนิลละห์ อยู่ที่การอนุมัติของอัลลอฮฺตะอาลานั่นเอง ต่อมาในเรื่องของสิ่งที่ทำให้การมอบหมายต่ออัลลอฮ์นั้นเสียหาย ประการแรกก็คือการที่เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพระองค์เป็นผู้กำหนดแต่เราขาดการปฏิบัติ สิ่งนี้ผมได้เรียนไปในข้างต้นแล้วให้ทราบว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกที่จะปฏิบัติแต่เรามาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นคนกำหนด แน่นอนถ้าเกิดว่าอัลลอฮ์กำหนดในสิ่งที่ไม่ดีมาให้แก่เราเนี่ยถามว่าเราจะโทษใคร เราโทษตัวเองหรือว่าเราโทษพระองค์ ประการที่สองการมีอีหม่านที่อ่อนแอในการเชื่อมั่นต่อความเดชานุภาพของพระองค์ เพราะฉะนั้นบางคนที่จะบอกว่าไม่เลือกที่จะตะวักกันเลือกที่จะปฏิบัติด้วยตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกชีวิตของฉันเป็นของฉันเองฉันเลือกที่จะทำของฉันเอง นั่นไม่ใช่ หมายความว่าบางเรื่องเนี่ยที่มันเกินความสามารถของเราเนี่ย เราก็จะต้องทำได้เพียงแค่ตะวักกันต่ออัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความเชื่อมั่นในความเดชานุภาพของพระองค์ด้วยว่าพระองค์นั้นจะทรงคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เราถ้าเกิดว่าเรายังขาดคุณสมบัติทางด้านนี้ จึงทำให้การตะวักกันของเรา ไม่สมบูรณ์นั่นเอง ประการที่สามก็คือการที่เขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เป็นผู้ที่กำหนดใน การกระทำของเขาเอง และในประการสุดท้ายก็คือการยึดถือสิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งในการมอบหมายนั่นก็คือการทำชิริกหรือว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลา ถ้าเกิดว่าเรายังเชื่อว่าคนนั้นให้ความช่วยเหลือเราได้คนนี้ให้ความช่วยเหลือเราได้หรือแม้กระทั่งคนตายเราเชื่อว่าคนตายให้ความช่วยเหลือเราได้ เราไปมอบหมายกับคนที่ตายไปแล้วเราไปมอบหมายกับคนอื่นๆที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺตะอาลา นั่นเรียกว่าการทำชิริกถือว่าการตะวักกันนั้นไม่สมบูรณ์อย่างแน่นอน ผลที่เราจะได้รับจากการมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้น ประการแรกก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มพูนในหัวใจของผู้ปฏิบัติในสิ่งดังกล่าว ประการที่สองก็คือเป็นคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของบรรดาผู้ศรัทธาแน่นอนอยู่แล้วว่า มันเป็น อีหม่านที่อยู่ในระดับขั้นสูงและมันก็จะต้องเป็นคุณสมบัติหนึ่ง ของผู้ศรัทธาด้วย นั่นเพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้ทรงสั่งใช้เราให้เรานั้นมอบหมายต่อพระองค์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองว่า วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน และแด่อัลลอฮ์นั้นมุมินทั้งหลายจงมอบหมายเถิด หรือในอีกอายะหนึ่งก็คืออายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าซูเราะห์อาลาอิมรอนอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีน แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรักบรรดาผู้ที่ทำการมอบหมาย หมายความว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้ให้แก่บ่าวของพระองค์เนี่ยได้ทำการมอบหมาย ต่อพระองค์ และผู้ใดที่ทำการมอบหมายนั้น ก็เรียกได้ว่าย่อมจะได้ความรักจากพระองค์เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรามอบหมายผิดวิธีเนี่ย นะครับ ผลที่มันจะเกิดตามมาเนี่ย ได้มีหะดีษ รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า วะอินอะซอบะกะชัยอุน หากว่าท่านเนี่ยประสบกับสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยฟะลาตะกุล ดังนั้นท่านจงอย่าได้กล่าวว่าเราอินนีฟะลันตุกานะกะดาวะกะดา แท้จริงหากว่าฉันเนี่ยทำเช่นนั้นทำเช่นนี้เนี่ย มันก็จะไม่เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้น วะลากินกุล แต่ถ้าว่าเจ้าท่านจงกล่าวว่า กอดารุลลอฮิวะมาชาอะฟะอะละ มันเป็นกำหนดของอัลลอฮ์ และเป็นสิ่งที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ที่จะกระทำ ฟะอินนะเราตัฟตะฮุอามัลชัยฏอนี ดังนั้นแท้จริงถ้าหากว่าท่านไปพูดไปกล่าวแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเปิดให้การงานหรือว่าการปฏิบัติของชัยฏอนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงได้ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเลขที่สองหกหกสี่ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดเรามอบหมายอย่างผิดวิธีเนี่ย เราก็จะคิดแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้มันก็คงไม่เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ผมเชื่อเลยว่า คนเราเนี่ย โดยฟิตรอหรือว่าความเป็นธรรมชาติหรือความเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัลอินซานะคุลิกอฮาลูอา แท้จริงมนุษย์ถูกบังเกิดถูกสร้างมาด้วยกับความหวั่นไหว มันจะต้องมีแหละสักนิดนึงเนี่ยที่คิดแบบนี้ นั่นคือนิสัยของมนุษย์นั่นคือนิสัยของมนุษย์ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรู้ดียิ่งว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้มนุษย์จะต้องทำแบบนี้แน่นอน ได้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกให้กับรอซูลของพระองค์เนี่ยได้มาบอกให้กับอุมมะห์ของท่านได้ทราบว่า อย่าได้กล่าวอย่าได้พูดแบบนี้นะ แต่จงบอกว่ามันเป็นกอดดารุลลอฮ์มันเป็นกำหนดของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นแล้ว การตะวักกันที่ดีที่ถูกต้องที่สุดอยู่ที่ตัวเราเราต้องเลือกที่จะทำก่อน อัลลอฮ์ตะอาลามอบทางมอบหนทางมาให้มอบทางออกมาให้แก่เรา เป็นทางที่ดีแล้วก็มีทางที่ผิด ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเนี่ย เราเลือกที่จะทำสิ่งใด ถ้าเราเชื่อในคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาเราเชื่อในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นำมาบอกให้กับเรา ผมเชื่อว่าวันนี้การที่เราจะมอบหมายต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีทุกอย่างทุกทางที่เราเลือก ท้ายที่สุดถ้าเราเลือกแล้ว เราปฏิบัติแล้วเนี่ย แน่นอนว่า ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็จะต้องเป็นกอดารุลลอฮ์ มันเป็นกำหนดของพระองค์นั่นเองไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่เป็นบททดสอบ ทุกบททดสอบนั้นเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงทดสอบบ่าวเพื่อที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้น ได้เป็นผู้ที่อดทน และบ่าวของพระองค์นั้นก็จะทรงเป็น ผู้ที่ถูกรักจากอัลลอฮ์ตะอาลาเนื่องจากการอดทนการปฏิบัติ ที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างถูกต้องและทำให้เรานั้นปลอดภัยจาก การล่อลวงของชัยฏอนหรือว่าการปฏิบัติสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ทั้งในดุนยาแล้วก็ทำให้เรานั้นปลอดภัยไปจนกระทั่งอาคิเราะห์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลูกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละอะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน